ที่ประชุมคณะกรรมการระดับสูงไทยมาเลเซียครั้งที่ สามสิบสาม นะคะได้เห็นชอบค่ะ ความร่วมมือการดูแลความสงบตามแนวชายแดนอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะเรื่องของการต่อต้านการก่อการร้ายร่วมกัน พลเอกสมหมาย เกาฏีระผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธาน ร่วมกับพลเอกตันสรีดาโตสรี ด็อกเตอร์ฮาจิ ซุนกิฟรี มิดบินโมฮัมหมัดซิน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดประเทศมาเลเซีย ในการประชุมคณะกรรมการระดับสูงไทยมาเลเซีย โดยในที่ประชุมได้มีการรับรองเห็นชอบความคืบหน้าในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยมาเลเซียหรือ จี บี ซี เรื่องการแก้ไขปัญหาต่างๆ อาทิการลักลอบค้ามนุษย์ การค้ายาเสพติด รวมทั้งเห็นชอบที่จะดำเนินการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารตามแนวชายแดนร่วมกัน ทั้งนี้ทั้งสองประเทศยังได้เข้าร่วมโครงการปลูกป่าอาเซียน และประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพฝึกร่วมกัน ในกิจกรรมต่อต้านการก่อการร้าย เพื่อป้องกันและยุติความการก่อความไม่สงบ รวมไปถึงการรับรอง และเห็นชอบที่จะกระชับ และขยายความร่วมมือทวิภาคีด้านความมั่นคง ด้านศุลกากร และการบริหารจัดการชายแดนร่วมกัน ซึ่งจะเป็นการช่วยรักษาความสงบสุขและเสถียรภาพบริเวณชายแดนให้เกิดความยั่งยืน และส่งเสริมพัฒนาเขตเศรษฐกิจชายแดน รวมไปถึงการบริหารจัดการชายแดนร่วมกัน สำหรับการประชุมครั้งที่ สามสิบสี่ จะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยประเทศมาเลเซียจะเป็นเจ้าภาพค่ะ